สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ จะมาพูดคุย เรื่องความเชื่อนะครับ ความเชื่อกับการที่เราลงมือปฏิบัตินะครับ มันมีความแตกต่างกันเยอะนะครับ ก็ฝากให้พี่ๆชาวนา ฟังสักหน่อยนะครับว่าการที่เราเชื่อกับการที่เราลงมือทำเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเยอะนะครับ ความเชื่อก็คือการที่เราเชื่ออะไรต่างๆที่เขาเล่าที่เขาพูดมาให้พวกเราฟัง ไม่ว่าจะเป็นการปั่นนา ดีนะครับ การไถนาดี โดยที่เรา เป็นคนเพิ่งทำนาครั้งแรก เราไม่รู้หรอกครับว่าปั่นหรือว่าไถเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน ก็ฝากไว้ให้พี่ๆลองทำทั้งสองแบบนั่นแหละครับ ก็คือพี่จะลองปั่นก่อน แล้วก็ลองหว่านข้าวทำสักฤดูหนึ่งก่อน ผลลัพธ์มันเป็นยังไง ข้าวเริ่มต้น จนถึงระยะออกรวงเนี่ยมันมีพฤติกรรมของต้นข้าวเป็นแบบไหน ก็ต้องจับแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เรียกว่าความเชื่อ พอเราเชื่อเขาเราถึงได้ปั่น ส่วนการไถเนี่ยบางคนบอกไถดี เราก็เชื่อ แล้วเราก็ไถ นะครับ แหล่งปฏิบัตินี้เราก็จะได้เห็นความแตกต่างเพราะเราเคยได้ทำกับการปั่นมาแล้ว การไถมีความ งามหรือว่าความดีในแบบไหน เราก็จะได้เห็นและได้รู้ คุณไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ใครจะพูดยังไงกับคุณก็ได้แต่คุณต้องเชื่อ ในสิ่งที่คุณทำและปฏิบัติ คุณจะได้รู้ว่านาของคุณเนี่ย มันเหมาะสมกับการไถหรือการปั่น การปั่นควรใช้ใน ช่วงแบบไหนของข้าวคุณก็จะรู้ตรงนั้น การไถ เหมาะสมในช่วงที่นาเป็นแบบไหนคุณก็จะรู้ ผมบอกคุณไม่ได้ผมพูดไม่ได้หรอกนะครับบางทีเราพูดเราสอนไปก็เหมือน มันเป็นดาบสองคมบางทีมันมี คำ ที่คุณสามารถอ้างอิงขึ้นมาได้อย่างเช่น เราไถไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีฟาง เราไถไม่ได้เพราะว่าตอซังยาวฟางยาวอ่ะอันนั้นก็คือเป็นปัจจัยที่ ถ้ามีคนมาบอกความเชื่อตรงนี้ว่า ไถดีกว่า ในตัวเราเองเรารู้พื้นที่นาเราว่าพื้นที่นาเราหล่มไถไม่ได้ พื้นที่นาเราเพิ่งเกี่ยวข้าวตอตอซังหรือว่าฟางเยอะไถไม่ได้เห็นไหมครับ แค่ความเชื่อกับการที่เราเห็นหน้างานของเรามันขัดแย้งกัน ฉะนั้นคุณต้องเชื่อสิ่งที่คุณเคยทำนาหล่ม เรารู้แล้วว่าไถไม่ได้เราก็ต้องปั่น ฟางเราเยอะ ตอซังเรายาว เราไถไม่ได้ เราก็ต้องปั่น อันนี้เรียกประสบการณ์ตนเอง ไม่ได้เชื่อใคร โอเคนะครับ อันนี้เรียกปัจจัยเริ่มแรกของมือใหม่ ก็คือการไถกับการปั่น ส่วนปัจจัยที่สอง ความเชื่อระหว่างการแช่ข้าว การแช่ข้าวเนี่ย มันมีการแช่อยู่สองรูปแบบนะครับ คือการแช่ข้าวแบบไม่คัดเมล็ดพันธุ์ อันนี้เป็นความเชื่อของคนหลายๆกลุ่มว่าการที่เราแช่ข้าวแล้วคัดเมล็ดพันธุ์เนี่ย มันเป็นการสิ้นเปลืองเวลา การสิ้นเปลือง เขาเรียกอะไร จะทำให้มันเสียเวลา จะทำให้มันเหนื่อย เพื่ออะไร ในเมื่อเขาก็คัดเมล็ดพันธุ์ จัดเมล็ดพันธุ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมาดีแล้ว ไม่งั้นเขาจะมาขายได้ไง อันนั้นคือความเชื่อ ที่คุณฟังจากเขามาว่า ร้านเนี้ย ร้านนู้น คนนู้น คนนี้ คัดเมล็ดพันธุ์มาให้คุณดีแล้ว คุณเคยแกะกระสอบดูยัง หรือคุณไปแกะกระสอบตอนที่มันงอกแล้ว เห็นไหมครับ ถ้าคุณเลิกเชื่อมัน และคุณแกะกระสอบตอนนี้ คุณเอาข้าวแช่น้ำ คุณเอาข้าวล่อนตะแกรง คุณจะได้เห็นว่าสิ่งที่คุณเชื่อกับสิ่งที่คุณลงมือทำให้เห็นอยู่ตรงเนี้ย มันมีความแตกต่างกัน อย่างแรกที่คุณได้เลย ขี้รีบกี่เปอร์เซ็นต์ในกระสอบ หนึ่งกระสอบของข้าวที่คุณซื้อข้าวเปลือกมาเนี่ย มันมีขี้รีบอยู่กี่โล ของน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโล ถูกไหมครับ หนึ่งกระสอบเนี่ยหนัก ยี่สิบห้า กิโลหรือสองถังครึ่ง เราเทข้าวหรือว่าล่อน เอาขี้กระยะออก เอาขี้รีบออก เอาเม็ดหญ้า เอาเม็ดข้าวดีดข้าวหาง พันกะโหลกกะลาออกไป เราจะอาจจะได้ข้าวแค่เพียง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กิโล หายไปประมาณ สอง โลต่อลูก นี่คือความเชื่อที่เขาบอกว่าเขาคัดเมล็ดพันธุ์มาดีแล้ว แต่ในความคิดส่วนตัวที่เราใช้ประสบการณ์ในการคัดเมล็ดพันธุ์ใหม่อีกรอบหนึ่ง จากกระสอบสอบเดียว กระสอบเดียวกัน มีความแตกต่างตรงข้าวผมหายไปสองโล เม็ดหญ้าผมถูกคัดออก ขี้รีบผมถูกคัดออก แล้วข้าวผมเหลือเม็ดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดอยู่ ยี่สิบสาม กิโล คุณคิดว่าเราไม่คัดเมล็ดพันธุ์อีกรอบหนึ่ง มั่นใจในร้านที่เราไปซื้อ เราหว่านลงไปปุ๊บ คุณจะได้ข้าวคือข้าวที่ขึ้นอยู่ในนาคุณแค่ ยี่สิบสาม ถังต่อไร่ ซึ่งมันน้อยกว่าเกณฑ์ที่คุณจะหว่านไร่ละ ยี่สิบห้า ถังต่อไร่ถูกไหมครับ และสิ่งที่คุณได้แอบแฝงไปก็คือขี้รีบ ขี้รีบ ข้าวไม่เต็มเม็ด หญ้า ขยะต่างๆที่มันอยู่ในข้าว ตรงนั้นแหละครับคือปัญหาของพวกคุณที่มันจะบานปลายไปสู่ต้นต่อระยะออกรวง หนึ่งโรคเชื้อราก็มาจากไอ้พวกขี้รีบ มาจากไอ้พวกขี้แกะ อันนี้ไม่ต้องเชื่อผม เพราะอันนี้เป็นความเชื่อเป็นการสิ่งที่ผมเล่าจากประสบการณ์ของตัวผม ส่วนพวกคุณจะเป็นประสบการณ์ในอีกรูปแบบไหนผมก็ไม่ทราบ เพราะมันไม่เหมือนกัน แต่เราจะมาบอกช่องทางในการ เชื่อกับความจริง ความจริงคือการที่เราได้ปฏิบัติ เราได้ลองฉีกตำราเล่มหนึ่ง ฉีกสิ่งที่เราเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อกันมาเนี่ย และฉีกออกมานะครับ เข้าใจยังครับ ว่าทำไมเราถึงต้องเสียเวลาแม่งมานั่งคัดเมล็ดพันธุ์ให้เสียเวลาเวลา แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ไม่เคยเห็น อันนี้แหละครับคือปัจจัยสำคัญ สิ่งต่อไป ความเชื่อระหว่างการหว่านน้ำเยอะ กับการหว่านน้ำคุกคิก หรือว่าหว่านตมเละๆเลย คุณเชื่อแบบไหน มันจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม คนที่นาดินดาน ดินแห้งไว ดินแห้งเร็ว โดยเฉพาะดินทราย มันก็จะมีความเชื่อว่าการหว่านน้ำเยอะเนี่ย มันจะทำให้ข้าวเนี่ยงอกดี ดินไม่แห้งกัง นกมองไม่เห็นเมล็ดข้าว และสิ่งสำคัญ ถ้านาหล่มจัด นาที่ลึกเกินไปหรือว่าหน้าเลนลึกเกินไป คนเหล่านี้จะหว่านน้ำเยอะ เพราะเมล็ดข้าวตอนตกลงไปในน้ำปุ๊บ มันจะชะลอการจมเมล็ดข้าวในน้ำ ไม่ อ๋อ การจมเมล็ดข้าวในเลนไม่เยอะเกินไป ทำให้ข้าวเราไม่จมเลนลึก งอกได้สม่ำเสมอ และสิ่งสำคัญ การหว่านข้าวที่มีน้ำเยอะเนี่ย เราไม่ได้หว่านข้าวเพื่อให้มันจมเลน หรือว่าลอยบนเลนอย่างเดียว แต่มันแก้ปัญหา ดินแห้งไวกว่ากำหนด ข้าวแห้งไวหรือว่าจาวแห้งก่อนกำหนด โดยเฉพาะหน้าหนาว อันนี้เป็นความเชื่อของผมเอง คุณจะเชื่อป่ะไม่รู้ คุณก็พิสูจน์เอาเอง ส่วนนาที่เป็นนาลม ถ้าคุณหว่านข้าวที่เป็นเลนตม โดยที่คุณไม่มีน้ำ ข้าวคุณจะจมลึก ข้าวคุณอาจจะไม่ได้งอก เหมือนที่คุณหว่านน้ำเยอะ เพราะข้าวคุณมันจมลึก เปอร์เซ็นต์การงอกอาจจะเกิดจากดินแห้งไว ข้าวงอกไม่ทันก็มี หรือบางทีดินตรงไหนที่แห้งตกสะเก็ด หรือว่าล่อนหน้าเลนไปแล้วคุณไปหว่านข้าวก็จะกิ้งอยู่บนเลน ปัญหาต่อไปที่คุณจะเจอ ถ้าเป็นความเชื่อเนี่ย เขาก็บอกหว่านได้ไม่มีปัญหา แต่จากประสบการณ์ที่เราทำมาแล้วเนี่ย การหว่านน้ำคุกคิกการหว่านน้ำน้อยการรอให้เลน save ตัวหรือว่าหน้าดิน save ตัวเนี่ย สิ่งที่เราได้ก็คือข้าวมันไม่จมไม่จมดินไม่จมเลนประสบการณ์จากการกระทำคือมันไม่จมดินไม่จมเลน ประสบการณ์จากการมองมันโดนนกกระจอกกิน มันโดนนกพิราบกิน ข้าวเหี่ยวจาวตายจาวถ้าอากาศหนาวหรือว่าลมโยกหรือว่าอยู่ในสภาวะร้อนจัด เห็นไหมครับ สอง ถ้าเลนเกินไปข้าวก็จะจมลึกเกินไป ทำให้ข้าวที่แห้งหรือว่าที่ขลุกขลิกหรือว่ามีน้ำเฉาะแฉะขึ้นก่อน ส่วนข้าวที่จมลึกมีเปอร์เซ็นต์ที่จะขึ้นน้อย แล้วเกิดอะไรขึ้นครับขึ้นช้ากว่ากันสามวันสิ่งที่มันได้รับจากประสบการณ์ที่เราทำมาก็คือเราหล่อน้ำแล้วมันจมน้ำตาย ข้าวตรงนั้นเกิดการเป็นข้าวฟันหลอ ข้าวขึ้นไม่เสมอข้าวขึ้นไม่เต็มพื้นนา อันนี้ก็เป็นแค่เพียง ความเชื่อ กับประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่เราอยากจะฝากให้ ฝากให้ทุกท่านคิดตาม อย่าเชื่ออะไรง่ายๆอย่าเชื่อในสิ่งที่ท่านยังไม่ได้ลงมือทำอย่าเชื่อในคลิปที่ผมพูด ถ้าคุณยังไม่ได้ลองยังไม่ได้สัมผัส ผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะเชื่ออะไรกับใครมาก็แล้วแต่ แต่ผมอยากจะบอกคุณอยู่หนึ่งอย่างว่าการทำนาเนี่ยอย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูด จงฉีกตำราในสิ่งที่เขาพูด ความหมายของการฉีกตำราที่เขาพูด ก็คือผมสั่งให้คุณใส่ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ คุณบอกว่าเราไม่ใส่สูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ เราลองเอาสูตรนู้นสูตรมิกมามามิกเองได้ไหม นั่นแหละคือการที่คุณฉีกตำรา แล้วคุณก็ติดตามผลงานของคุณที่คุณฉีกตำราออกมาจากสิ่งที่ผมให้ สิ่งที่ผมเล่าเรื่องสิ่งที่ผมทำคลิปออกมาก็เรียกความเชื่อ ความเชื่อของคนคนหนึ่งความเชื่อของคลิปคลิป ช่องหนึ่งที่เขาถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้เล็กๆน้อยๆจาก สิ่งที่เขาทำประสบการณ์ที่ล้มเหลวและสำเร็จมาให้พวกคุณฟัง พวกคุณก็ฉีกตำราออกไปในแนวทางของพวกคุณ ถ้าคุณ ไม่ทำเองเนี่ย คุณดีแต่เฝ้ารอ คนมาบอกคุณเนี่ย คุณก็ไม่มีวันที่จะเก่งหรือว่าประสบความสำเร็จด้วยตนเองได้คุณไม่มีทางที่จะพูดได้ ว่าคุณทำยังไงใช้อะไรเดินยังไง เข้าใจคำว่าการที่เราจะพูดอะไรกับใครสักคนหนึ่งการที่เราจะมีความมั่นใจในการทำนาและกล้าพูดกล้าเอ่ยปากบอกคนนู้นคนนี้ได้เนี่ยคุณต้องมั่นใจตัวเองก่อนว่าคุณลองมาแล้วคุณทำมาแล้วคุณผิดมาแล้ว และนี่แหละครับคือสิ่งที่เรากล้าพูดได้ว่าประสบการณ์ ล้วนอยู่มาก่อน ความรู้ คุณมีความรู้เต็มหัวก็จริง คุณมีคุณมีความรู้ คุณเรียนมา สิ่งทุกอย่างที่คุณมีความรู้คุณเรียนมาเนี่ย คุณไม่ได้ใช้ในนาข้าวหรอกครับ แต่คุณใช้แค่พื้นฐาน พวกเราเรียนมาไม่ว่าจะจบปริญญาอะไรก็ตาม คุณจะเรียนมาจบอะไรก็ตาม ในสาขาใดก็ตามที่คุณเรียนมาทั้งชีวิตของพวกคุณเนี่ย สุดท้ายแล้ว เมื่อคุณได้เริ่มการทำงานของอาชีพทุกอาชีพ คุณนับหนึ่ง นับหนึ่ง นับหนึ่งเพราะอะไร เพราะมันใช้ประสบการณ์ ไม่ได้ใช้ความรู้ ความรู้เป็นเพียงแค่ทำให้คุณเข้าใจว่าสิ่งที่สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันคืออะไร เช่น ผมกล้าพูดว่าความรู้มีประโยชน์ ตรงทำให้มันอ่าน ตรงทำให้เราอ่านหนังสือได้ เขียนได้ คำนวณเลขได้ เห็นไหมครับ เราไม่ได้เรียนมาเพื่อเอาความรู้ตรงนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ แต่ความรู้เหล่านั้นมันเป็นความรู้พื้นฐานที่เราต้องเอามาแปรรูปใหม่ ให้เข้ากับประสบการณ์การงานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ทุกอย่างที่เราเรียนมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่พื้นฐานเป็นสิ่งเล็กๆที่ต้องเอามาประกอบกับประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ในการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะเรียนด้านอะไรมาก็ตาม ตอนคุณไปทำงานคุณนับหนึ่งใหม่ คุณจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ประสบการณ์ชีวิตในการทำงาน ประสบการณ์ในการเล่าเรื่อง ประสบการณ์ในการโดนคนนินทาว่าร้ายเสียดสี คุณก็จะต้องมีประสบการณ์เหล่านี้เข้ามาแทรกซึม มันจะไม่เหมือนการที่คุณเรียน การที่คุณเรียนมันเป็นการทำอะไรที่อยู่ในระเบียบ อยู่ในกฎ อยู่ในข้อบังคับ เรียนเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่เอามาใช้จริงๆ มันคนละวิชากัน วิชาก็คือวิชานะครับ แค่วิชา ส่วนประสบการณ์คือการได้เรียนรู้จากหนึ่ง แล้วคุณจะนั่งสงสัยเหมือนที่ผมสงสัยว่า เราเรียนมาเนี่ย เราไม่ได้เอามาใช้ แต่เราจะเรียนรู้ได้เมื่อเราดึงความรู้ที่เราเรียนมา มาใช้กับประสบการณ์การงานต่างๆที่เราทำนะครับ วันนี้เราก็อยากจะมาเล่าถึงเรื่องความเชื่อกับการทำจริงนะครับ มันคนละวิชากันนะครับ ฉะนั้นผมไม่ได้ให้คุณเชื่อใครทั้งนั้น ผมให้คุณเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ คุณเชื่อในสิ่งที่คุณเดินอยู่ว่ามันถูกหรือไม่ถูก วันนี้เราก็ฝากให้คุณคิดตาม ผมจะบอกเลยว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยว ให้เรามีกำลังใจทำ มีความคิดที่เราเชื่อในสิ่งที่เราอยากจะได้ เชื่อในสิ่งที่เราอยากจะเป็น แล้วสานต่อทำมันให้ประสบความสำเร็จต่างหาก ประสบความประสบความสำเร็จก็คือความจริงนะครับ ที่เราทำ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ